หลังจากที่เราได้สวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานกัน โดยการนั่งสมาธิ เป็นเวลาประมาณ5 นาที ให้เรานั่งท่าขัดสมาธิ เอาเท้าขวาวางทับบนเท้าซ้าย ยืดตัวให้ตรง แล้วประนมมือขึ้น เพื่อขอสมาทานพระกรรมฐานก่อน ให้ว่าตามดังนี้ อุกาสะ อุกาสะ ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ที่พระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว ขอคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดมี ในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ 3 หนและ 7 หน 100 หนและ 1000 หน ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ต่อไปให้เราค่อยๆเอามือขวา วางทับมือซ้าย พยายามยืดกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น แล้วค่อยๆหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก ให้เอาสติไปจับที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หายใจเข้าภาวนาในใจว่า พุทหายใจออกภาวนาว่า โธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุทโธ พุ ทโธ ให้สังเกตที่ลมหายใจอุ่นๆที่สัมผัสกับปลายจมูกของเรา แล้วค่อยๆผ่านลงมาทางลำคอ ลงสู่ปอด เมื่อหายใจเต็มปอดแล้ว เราจะรู้สึกว่ามีความสุข อิ่มสบาย และสงบเย็นที่ใจ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุท โธ พุท โธ ถ้าเรารู้ว่าเผลอสติไป แล้วเอาจิตไปคิดเรื่องอื่นอยู่ ก็ให้รีบดึงสติกลับมา ให้มาจับที่ลมหายใจ พร้อมกับภาวนาว่า รู้ตัวหนอ รู้ตัวหนอ และกำหนดลมหายใจเข้าออก พุท โธ พุท โธ